ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมผู้ใหญ่
อีพ่อชื่อหยังก่อ
นครเซี่ยวผู้เขียวครับ
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านกลางใต้หมู่16
อีพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แมนครับ
อยู่หมู่หยังก็พ่อ
อยู่หมู่16ครับตำบลหนองยาป้องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
บ้านนี้เลยสิอยากให้พ่อเว้าลงตรงนี้ให้พี่น้องฟังสะก่อน ปากกาพี่น้องมือใหม่ผู้เพิ่นเลี้ยงควายแม่นี่ล่ะผู้หนึง เป็นกระบอกให้พี่น้องแน่ว่าใส่แล้วดีบ่ผลิตภัณฑ์ยังหัวเชื่อ
ครับ ดีครับ
ดี
เพราะว่า หัวเสียจุลินทรีย์ไมโครเวฟนี่บ่เป็นอันตรายต่อสัตว์แล้วก็เห่าพ่น ได้เลยพ่นถ้า ควายเป็นผิวหนังบ่ดีเฮาก็
อ๋อ
พ่นได้ครับ
ดี
ได้บ่พ่อ
ได้ครับ
ได้
แพ้บ่
บ่แพ้
บ่ที่มันเป็นอันแมลงวันเป็นตุ้มปอดแปดแปดนี่นะพวกนี้เกลี้ยงเลย
ที่มันเป็นตุ่มตะกอนนะ มันนี่ก็เลยเอาจุลินทรีย์นี้เพราะว่าจุลินทรีย์มันบ่เป็นอันตรายต่อสัตว์เนาะ
ครับ
ก็เลยลองทดลองเอาพ่นลองเบิ่งมันก็เลยหายบ่พออาทิตย์
ไม่ได้แมลงวันก็บ่มีมาตอมันเนี่ยมันก็เลยไม่เป็นอะไรเลย
หายเลย
ดี
เอาจากหน่อยมีหือบ่มี
บ่มีครับ
บ่ตะกี้
รับประกันเลยมาเบิ่งได้ครับ ตะโกนโว้ย
โอ้เยอะ
ไล่เลยให้จนละน้ำบกมองสุกหรือว่ามี บกมองมันโลนแล้วก็มันก็มาตอมเนาะบกมองอยู่แถวนี้ก็มีให้นะ
หน้าแมลงวัน
แมนครับ
บ้านนี้กินเด้พ่อ
กินกับข้าวหมากให้ก็บ่มีแล้วมันก็ธรรมดามันก็
มันก็ธรรมดาปกติของหมูควายให้ละเนาะ
ตะกอนมันสิกินแห้งกว่านี้
เจ๊กินแหไปฮอดพูดมันจิออกไปเลยนี่นะข้าเจ้าว่าอยู่ข้อควายอยู่มอมันคือบ่มีกิน
แล้วผู้อยู่ข้างๆเพิ่นอันนี้บ่
บ่
ช่วงแรกๆเพิ่นว่าจังได
อันนี้มันก็
เพิ่นก็ว่ามันก็มีกินเหนียวกินขี้มันนะ
มีกินเหนียวมันกินขี้มันทั้งละ
วันนี้เฮามาใส่
ดับกินได้อีหลีกันเนี่ยจุลินทรีย์นะ
จุลินทรีย์นี้
มีเพิ่นมาเห็นของแล้วเพิ่นมีของมาขอสูตรบ่พ่อ
มีไล่ มาครับเพิ่นมาข้อ
มา เอาฮอดขวดไปผู้เราเนาะ
ว่าเอาอิหยังมาเอาฮอตขวดไปขวดหนึ่งเพิ่นที่เพิ่นเอาไปซื้อว่าไปแนะนำมาก็เลย
แม่เอามาโชว์ให้หน่อยฝากพี่น้องครับนี่เนาะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะครับ
ครับ
ใช่
เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ครับ
อันเนี้ย
หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเวฟ
จุลินทรีย์
บานี้ แม่ก็ฉีดตามนี่เลย
แมนครับ
อะไรอันนั้นล่ะ ดีเก่ง
มี
แตะกอนนั้นใส่สเปรย์อยู่ใส่สเปรย์ซีด
พ่อมีแผลเป็นอันตรายเกี่ยวกับแบบ สิ่งแวดล้อม
บ่มี
ธรรมชาติกับบ่แพ้เนาะ
ทำบ่แพ้หยังจักอย่างครับ
เอาขี่ไปใส่ต้นไม้กับบ่เป็นปัญหาเนาะ
บ่ผมเอาไปใส่ต้นยางอยู่ เรื่อยๆครับ
จะบอกให้นะ
ครับ
ขี้ควายนะคันถ้ามีส่วนยางหรือว่ากกไม้ผลไม้ลำไยเงาะ
ครับ
เอาไปใส่ งาม
เอาละพี่น้องครับถือว่าบ่เป็นอันตรายเนาะ
บ่ครับ
ถ้าพี่น้องอยากใส่อยากแนะนำฝากจักหน่อยนะพ่อ
โอ้ ถ้าเลี้ยงข่วยเลี้ยงหัวกาฟักดีแล้ว
หรือว่าบ่แม่นแต่เลี้ยงควายเลี้ยงวัวเป็นบ่ว่าสิเป็นเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดเนาะบ่ว่าสิเป็นเป็ดไก่ พ่นได้ตามคอกตาม ที่บริเวณที่เป็นคอกสุกรก็เช่นเดียวกันเพราะว่ามันจะบ่มีแมลงวันมารบกวน
แต่กี้นั้นพ่อเลี้ยงหมูป่า
แล้วก็ บ่เป็นอันตรายครับ
พ่อเลี้ยงหมูป่าก็เอาไปพ่น
นี่ข้อแนะนำข้อ ใส่ นี่ละหัวเสียจุอินทรีย์นี่แหละ เห็นอยู่แต่ลั่นล่าโฆษณาค่ายอยู่ในคลิป
นี่ พอแล้วพ่อพี่น้องเพิ่นสิบ่เชื่อ
ก็มาเบิ้งรถผู้ใดก็มาเบิ้งคอกนะ
<laughs>
จนเพิ่นห้ามเนาะ
ครับ
จุฬาอาจารย์ก็บ่เบิ่ง
มีฮอดระดับอาจารย์หูเด้
เพิ่นก็ว่าเอ้ายังบ่มีแมงวันบัดคอกผมคือไล่แท้ว่าซั่นก็เลยแนะนำเพิ่นเพิ่นก็เลยข้อกวดไปกวดเปล่านะ
ครับ
กวดข้อกวดไปซื้อ
ซื้อได้ที่ไหนเพิ่นว่า
ซื้ออยู่ไสพ่อซื้ออยู่ไส
สร้างใน
อัน สั่งใส่แม่
เน็ต
เอาก็สั่งเป็นเอาครับพี่น้องมันสั่งบ่เป็นเนาะ
โอ้ ยก็สร้างเป็นให้แนวนอกก็เชิดเบิ่งอยู่ในเน็ตตัวเนาะ
พอแล้ว
เอาพี่น้องครับหรือจังไดกะส่งตรง
กดเข้าไปจุลินทรีย์ไบโครเวฟมันก็จะขึ้นมา
ไมโครเวฟ
เห็นไหมเนี่ย ฉีดพ่นเลยหอม ไม่มีแมลงวันไม่มีเหลือก ยุงกระแทบซิบ่มีเด้อ เพราะว่ามันได้กินอันนี้เด้
ที่แม่
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นกอไผ่แล้วก็จะมีต้นหมากลำไย
จ้า
อยู่สวน
ใช่มันอยู่ในสวน
เป็นสวนเลย ครับ
ทั้งที่มันบ่โล่งเด้คันท้ามันโล่งนั้นโอเคอันนี้นั้น คือว่าแมงเอี้ยงมันก็สิอยู่ได้เบิดเพราะว่ามันชื้น
ครับสีโตควายบ่พ่อแม่
สิไปก็บ่เป็นหยังเนี่ย มันก็ห้อมตัวแมลงก็บ่ตอม
โอ้ยอันซ่อนลูกควายเนาะแม่เนาะ
ซีดตามมุงก็ได้ซีดไว้นำมุงเบ็ดเสีย ยุงก็สิบ่มี สิบ่มีแมลงตอมซีดพ่นตามคอก ตามพื้นคอก
ประทับใจว่าแม่
ใช่ประทับใจ
พอละแม่พอละ บ่ขายของแล้ว
แม่ว่านะบ่ต้องโฆษณารอคันผู้ใดเคยใส่นะ
เออ ดี
ใช่
ดีแล้ว
ใส่ขวดหนึ่งรู้พ่นเลย พ่นแค่เทียซ่องเทียนี่โอ้ยหายห่วงบ่มีแมลงวัน
พ่อแม่พอแล้ว
ใช้ดีจริงๆนะเนี่ย
แม่เป็นยังไงครับรู้สึกว่าดีใจบ่หลังจาก
จ้า
โอ้ดีใจ
ที่ได้ใส่ผลิตภัณฑ์แล้ว
ลั่นละมา
ครับ
ดีใจหลังจากใช้
เยี่ยมเนาะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์
โอ้โอ้โอ้
ผู้ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือว่าคอกหมู มันสิบ่มีกิน
แม่ก็เลยเคยเอาไปลอง ดับกลิ่นพวกเป็นขี้เป็ดบ่มูลเป็ดบ่ เป็นยังไงแม่ดีบ่
มันก็ดี
แม่จะมีเป็ด
คือว่ามื้อนั้นนั้นที่อันน้องสาวสั่งหันเขาก็เอามาใส่คอกไก่ที่มันเป็นไก่พันไข่ไก่เนื้อที่เขาเลี้ยงอยู่ในบ้านนะ
อ๋อ
มันก็บ่มีกินไปรบกวนให้บ้านมะเนี่ย เลี้ยงอยู่ในบ้านเด้
ครับ
มันก็บ่มีกินมะเนี่ยแมลงวันก็บ่มี
ถือว่าดี
ดี
เอาละพ่อละแม่น่ะพ่อละ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเสียว่าเสียน้ำ
โอ้
ครับ
ยสิบ่เสีย
ให้พี่น้องไปใส่เอา
มาเบิ่ง รถครับบ่เสียมาเบิ่ง คอกเลย
ครับ
แมงวัน
เอา
แทบจะบ่มีเลยละ
ครับ
ผู้ใดอยากใส่ หัวเสียจุลินทรีย์ไมโครเวฟเนาะครับ
ครับ
ก็ผมก็รับประกันได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ตัวเนาะครับ
ตัวว่าได้
ใส่ตัวบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวไอ้บ้านที่บ่เสียถือก็เลย เคยใส่ก็มีไล่ๆผู้ไล่คนเพิ่นมาข้อคำแนะนำว่าคอกควายคือบ่มีแมลงวัน ก็เลย
กินก็บ่มี
กินก็บ่มีก็เลยว่าใส่ หัวเสียจุลินทรีย์ไมโครเวฟนี่ละ
ครับ
สั่งเอานำเน็ตนำร้านทั่วไปบ่มีขายครับ
ไม่มีขาย
หรือจะเอาอยู่ใต้ลิงก์น้ำหลาลาครับ
ครับ
ให้พี่น้องติดต่อได้เลยหมายเลขโทรศัพท์จะมีอยู่ข้าง
สนับสนุนโดยหัวเชื้อจุลินทรีย์ Micro-Blaze ช่วยดับกลิ่นลดแมลงวันไร้สารตกค้างทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร